เดอะเมจิก ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณ วันที่สามของฉัน ฉันโชคดีที่ตื่นนอนมาพร้อมกับความรู้สึกปลอดโปร่งและมีอำนาจอย่างเปี่ยมล้น ทำให้ฉันรู้สึกมีพลังในการทำงานในวันนี้ ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีที่นอนอันแสนนุ่ม ทำให้ฉันนอนหลับพักผ่อนอย่างสบายตัว ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีพัดลมที่ให้ความรู้สึกเย็นสบาย ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย สบายตลอดทั้งคืน ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีจริงๆที่อากาศของวันนี้ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายและสบายตัว ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีกระจกช่วยส่องให้ฉันได้เห็นรูปร่างและเสื้อผ้าที่สวมใส่สดใสงดงาม ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีหนังสือดีๆอีกหลายเล่มทำให้ฉันได้พัฒนาความรู้และเติบโตก้าวหน้าขึ้นไปทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีจริงๆที่มีอาหารที่แสนจะง่ายดายทำให้ฉันรู้สึกอร่อย ได้ลิ้มรสรสชาติที่แสนอร่อย และทำให้ฉันมีสุขภาพที่ดี ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีจริงๆที่มีสมองอัจฉริยะทำให้ฉันมีแนวคิดไอเดียดีๆในการทำให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีรองเท้าผ้าใบที่ช่วย support เท้าของฉันให้รู้สึกเท้าของฉันเวลาเดินหรือออกกำลังกายรู้สึกเบาสบาย ขอบคุณ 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 ฉันโชคดี ที่ได้รู้จักครีมกันแดดอะโทมี่ ช่วย support ทำให้ฉันไม่รู้สึกร้อนเวลาโดนแดด และไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดริ้วรอยในอนาคต ขอบคุณ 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 ขอบคุณพ่อแม่ที่ดูแลฉันเป็นอย่างดีตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ ขอบคุณพ่อแม่ที่ส่งฉันเรียนทำให้ฉันมีความรู้ใช้ในการประกอบอาชีพ และดูแลตัวเองมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณพ่อแม่ที่ทำอาหารแสนอร่อย ให้ฉันได้ทาน ได้รู้สึกถึงอาหารที่มีรสชาติดี และสุขภาพที่ดี จนเติบโตมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณพ่อแม่ที่พาฉันไปเที่ยวในวัยเด็ก ทำให้ฉันได้เจอประสบการณ์มากมาย รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่มีอยู่รอบตัว ขอบคุณความห่วงใยจากพ่อแม่ที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น และมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณลูกๆที่เป็นลูกที่ดีของฉัน ทำให้ฉันรู้สึกอิ่มเอมใจอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณลูกๆที่เป็นคนขยัน ทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงความเก่งของลูกๆ ขอบคุณลูกๆที่พาไปเที่ยวในวันเกิด เรามีความสุขในทุกช่วงเวลา ขอบคุณลูกๆที่ได้ซื้อรองเท้าผ้าใบให้ไว้ใช้ในการทำงานและการออกไปวิ่งเพื่อดูแลสุขภาพของฉัน ขอบคุณลูกๆที่เกิดมาเป็นลูกของฉัน ทำให้ฉันได้รู้จักการรักและการเอาใจใส่ ดูแล รู้จักความรักที่พ่อแม่มีให้กับฉัน ขอบคุณเพื่อนที่ support ในทุกๆอย่างที่ฉันต้องการ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้คำปรึกษาในเวลาที่ฉันมีความทุกข์ใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่ไปกินข้าวด้วยในเวลาที่ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว ขอบคุณเพื่อนๆที่ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วมีความสุขในทุกๆทริปของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยเหลือกันมาตลอดทั้งเรื่องเงินทองและทุกๆเรื่องเวลาที่ฉันมีปัญหา ขอบคุณการเดินทางที่ราบรื่นของวันนี้ทั้งไปและกลับ ขอบคุณลูกค้าที่ออกกำลังกายพร้อมกับรอยยิ้มที่ส่งมาถึงฉัน ขอบคุณเพื่อนที่สนับสนุนฉันในทุกๆด้าน ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนและเชื่อในการแนะนำสินค้าของฉัน ขอบคุณเงินที่มีมาจากหลายช่องทางในวันนี้ ขอบคุณความรู้ดีๆ จากหนังสือที่มีอยู่ณตอนนี้ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ในวันนี้และในทุกๆวันในช่องทางการสร้างตัวตนของฉัน ขอบคุณเส้นทางที่ดี ที่ทำให้ฉันบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ในอนาคตได้ ขอบคุณความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่รอบตัวในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ